กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการปกครองร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงาน Drives for Changing Thailand ระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล และระบบเปรียบเทียบภาพใบหน้า โดยแอปพลิเคชันไทยดี แอปพลิเคชันไทยดี คือการพัฒนาระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่จะเชื่อมต่อการยืนยันตัวตนจากทุกภาคส่วนเข้ามาไว้ด้วยกัน ถือเป็นการสร้างมิติใหม่ของการทำธุรกรรมที่มีความสะดวก รวดเร็ว มีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะระบบถูกพัฒนาขึ้นตามมาตรฐานสากล โดยในงานได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมเสวนาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ พร้อมต่อยอดในงานบริการใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ดาวน์โหลด ใช้แอปพลิเคชันไทยดี ทั้งระบบ Android และ iOS ไทยดี สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยยิ่งขึ้น Drives for Changing Thailand เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดี ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศ